แอนนี่ คิดว่ากลับอุบลไปแล้วนะเนี่ย
มือขึ้นพีดาโทรมาบอกว่าแอนนี่ไม่ทายแบบพวกเขาก็เลยมาให้กำลังใจ แล้วนัตติซื้อคุกินเลยมาให้น้ำเด พอหูว่าแอนนี่มากิน
แมนว้าวขอบคุณนะ
แล้วก็ซุ้มเฮ้าน่ะ เฮ็ดเสือมาฝากแอนนี่พร้อมเด้หอบมาตั้งแต่อุบลพุ่นเด้ เบิง
ทุกคนน่ารักมากเลยเสื้อน่ารักมากเลยอะ
งามเด
แต่อันนี้ไม่มีอะไรให้ทุกคนเลยอ่ะ
บอเป็นอย่างอยู่เป็ดที่ฮักของพวกเฮาก็พ่อแล้วแม่นบอแม่น
อันนี้รักทุกคนนะ
ดู
คุณสัตยาคะฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าด้านนี้ค่ะ
ทุกคนครับ เดี๋ยวพี่ขอพาตัวนี้ไปทำงานก่อนนะครับ
ได้จ้าได้จ้า
ไว้เสร็จงานค่อยคุยกันนะ
สู้ๆนะ
Hello Hello my darling ด็อกสดิงพูดอเมริกาหมอลำซัมเมอร์คสิเดอดาชอบเพลงฝรั่งวางท่าหมู่เฮาจงอย่าสิเอ็ดไป เสยไว้เสยไว้ก็ดีเอง เศร้าเศร้าอย่าเว้าหลายเสยไว้เสยไว้ก็ดีเองเสยไว้เสยไว้ก็ดีเอง คนอุบลคนเมืองปู่อีพ่ออีแม่คอยอยู่ตั้งแต่โดนมาคอยได้ฟังฝรั่งเขาพูดจา I say for you come from America เห็นไหมล่ะคอยเว้าสำบาย เสยไว้เสยไว้ก็ดีเองอะเสยไว้เสยไว้ก็ดีเอง
พี่ว่าน่ารักดี
เหมือนโดนัลด์ดัก
เหนื่อยไหมนี่
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
พี่ยานั่นแหละอุ้มแอนนี่เหนื่อยไหม
โอ้ไม่น่าถาม หนักมาก
พี่ยะ
ปวดแขนไม่หายเลยเนี่ยโอ้ เราเล่น
แอนนี่ลืมถามเลยอะว่า magazine จะออกเมื่อไหร่
วางแผนอาทิตย์หน้า
บัคกะบูอินเตอร์